สวยสะกด ลิซ่าร่ายมนต์ขลังโชว์รำไทยออกสู่สายตาทั่วโลก แฟนๆแห่ชมสนั่นโซเชียล วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำเอาแฟนซีรีส์ดัง The White Lotus สาม ฮือฮาทั่วโลกจนติดเทรนด์ X ทันทีหลังจากที่จบ อี พี ศูนย์จุดห้า เพราะ อี พี นี้ศิลปินสาวชื่อดังระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลที่ร่วมแสดงในซีรีส์ดังปรากฏตัวในซีนที่หลายคนรอคอยกับฉากรำไทย ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่แฟนคลับเห็นลิซ่ารำไทยพร้อมทั้งแต่งตัวด้วยชุดไทยเต็มยศทำเอาแฟนๆต่างแชร์ซีนนี้กันสนั่นโลกโซเชียล พร้อมชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยงามมากเหมือนต้องมนต์สะกดมืออ่อนช้อยท่วงท่างามสง่าและจัดระเบียบร่างกายได้ดีมากๆขณะที่ลิซ่าก็ได้แชร์ฉากที่ตัวเองใส่ชุมรำไทย รับบทมุกพร้อมระบุแคปชั่นถามแฟนๆว่ามุกแสดงเป็นไงบ้างคะ นอกจากนี้ในโลกโซเชียลยังเผยว่าซีนนี้ต้องถ่ายทำตั้งแต่ ห้า ทุ่มจนถึงเวลาประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ น.และถ่ายทำนับ สิบ ครั้ง ลลิสามโนบาล ชื่อเกิด ปราณปรียามโนบาล เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นที่รู้จักในชื่อลิซ่า เกาหลี ลิซ่า อังกฤษ ลิซ่า เป็นแรปเปอร์นักร้องนักเต้นและนักแสดงชาวไทย เธอเป็นสมาชิกของ Blackpink Girl Group เกาหลี สังกัด วาย จี Entertainment ลิซ่าเริ่มต้นอาชีพนักแสดงในซีรีส์ทางโทรทัศน์ของ เอช บี โอ เรื่อง The White Lotus สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลิซ่าเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวกับซิงเกิลอัลบั้มชื่อ ลลิสา อัลบั้มเปิดตัวที่อันดับหนึ่งบน Gaon Album Chart และขายได้มากกว่า เจ็ดแสน ชุดในสัปดาห์แรกทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่ทำได้ มิวสิกวิดีโอเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้ม มีผู้ชมรวม เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งในวันแรกบน YouTube กลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีผู้ชมมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube โดยศิลปินเดี่ยว ซิงเกิลแรกและซิงเกิลที่สองของอัลบั้ม ลลิสาและ Money ขึ้นถึง สิบ อันดับแรกบน Billboard Global สองร้อย โดยเพลงหลังกลายเป็นเพลงแรกของศิลปินเดี่ยวหญิงเคป๊อปที่อยู่บนชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย และชาร์ตซิงเกิลแห่งสหราชอาณาจักร ได้นานหลายสัปดาห์ นอกจากนี้ลลิสาและ Money ยังกลายเป็นอัลบั้มและเพลงแรกของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปที่มียอดสตรีมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิซ่าได้ก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตนเองในชื่อ แอนลาว ลาว โดยเซ็นสัญญากับ อาร์ ซี เอ Records เธอออกซิงเกิล Rockstar อันกลายเป็นซิงเกิลแรกของเธอที่เปิดตัวอันดับหนึ่งบน Billboard Global Crucian ยู เอส ลิซ่าได้รับรางวัลมากมายรวมถึงรางวัล MAMA Award Circle Chart Music Award เอ็ม ที วี Europe Music Award สาม รางวัล และ เอ็ม ที วี Video Music Award สอง รางวัล สอง รางวัลหลังเธอเป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรกที่ได้รับรางวัลดังกล่าว เธอได้บันทึกในบันทึกสถิติโลกกินเนส เก้า หัวข้อมากกว่าศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนใดๆ ทั้งนี้เธอยังเป็นศิลปินเคป๊อปที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดบนอินสตาแกรมและศิลปินเดี่ยวหญิงเคป๊อปที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในสปอติฟาย ทั้งนี้ลิซ่าได้รับเกียรติเป็นผู้นำทูตวัฒนธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรมไทย และยังได้รับการยกย่องจากอดีต นายกรัฐมนตรีไทยประยุทธ์จันทร์โอชาสำหรับผลงานของเธอที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปทั่วโลก